คนเสื้อแดงยังมีความเชื่อว่าการเกิดรัฐประหารในสังคมไทยยังคงมีกลิ่นอายอบอวลอยู่ตลอดเวลาเหรอฮะ
โอ้ มี
อะไรคือ
มีหลายเหตุผล
อะไรคือสิ่งที่น่าจะเชื่อให้เกิดขึ้นในลักษณะนั้น
ประการแรกก็คือว่าเรามีขณะนี้จะรู้หรือไม่รู้
ครับ
มีกลุ่มคนที่ทำหน้าที่บงการประเทศไทยอยู่ กลุ่มคนที่ทำหน้าที่บงการ ถ้าได้รับการยอมรับจากชนชั้นนำหรือผู้มีอำนาจในการปกครอง
ครับ
ถ้าเชื่อตามนั้น เพราะเขาประกาศชัดว่าต้องการให้มีรัฐประหารพูดมาตั้งแต่สามเดือนที่แล้ว
ครับ
อันที่สองการที่เขาต่อต้านกลุ่มคนด้วยเองด้วยกัน คือต่อต้านประชาธิปัตย์เห็นไหมคะ ต่อต้านประชาความจริงถ้าพูดเมื่อก่อนก็คือกลุ่มเดียวกัน นี่อันนี้เขาพูดเองนะคะ
ครับ
การต่อต้านประชาธิปัตย์เนี่ยแสดงให้เห็นว่าตัวละครและองค์ประกอบของพรรคการเมือง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของในระบอบอำมาตย์และในกลุ่มของเขานั้นใช้ไม่ได้
ครับ
ถ้าพรรคประชาธิปัตย์ใช้ไม่ได้ หมายความว่าแล้วพรรคอื่นจะใช้ได้เหรอ และหมายความว่าอะไร หมายความว่าการเมืองในระบอบประชาธิปไตยที่มีการเลือกตั้งมีพรรคการเมืองก็ใช้ไม่ได้ ดังนั้นบันไดที่ต้องไปหนึ่งรัฐประหารสองปิดประเทศและการก่อสงคราม
อืมครับ
นะคะเพราะนั้นนี่เป็นเหตุเป็นผล
อืม
ว่ายังมีการเคลื่อนไหวอยู่
ครับ
อันนี้เนี่ยถ้ามองในแง่ของประชาชนเราต้องต่อต้าน เพราะฉะนั้นจะมาชวนว่าสามัคคีไปล้มรัฐบาลอภิสิทธิ์เราก็ยังไม่เอาด้วยเลย
ครับ อืม ครับ